สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่าสายฟ้า ชาแนลนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับ จ่าสายฟ้า ชาแนล เขาก็จะว่ามาเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับเนาะ อยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็จะให้เจ้าของคอกเจ้าของควายเพิ่นได้และแนะนำตัวเองก่อนนะครับเนาะ เอาแนะนำตัวเองนะครับผม
สวัสดีครับ ผมฮ้อยแม็กครับ เอ็มเคฟาร์มครับ
เอ็มเคฟาร์มเนาะครับเนาะ
บ้านหัวขวา
บ้านหัวขวา
ตำบลแก้งแก่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้ให้พี่น้องเขานะครับ
064 323 1619 ครับ 064 323 1619 ครับ
ครับ มื้อนี้อยู่ผู้เดียวบ่ครับ
อยู่ผู้เดียวครับ
ผู้ซอยบ่อยู่บ่
ผู้ซอยอันเพิ่นลาเมียบ้านครับ
อ๋อ
ครับผม
เสี่ยออกลาเมียบ้านเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ
เพิ่นลากลับบ้านครับมื้อนี้
เอามื้อนี้ก็สิพามาเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์ม เอามื้อนี้สิเปิดจักตัวครับมื้อนี้
มื้อนี้สิเปิดสองตัวครับ อีกแม่ลูกครับเนี่ย
แม่ลูกรวมทั้งเบิดเป็นสี่ตัว
เป็นสี่ตัวครับ
เอาตัวใดก่อนครับ
เอาตัวนี้แหละครับก่อนนี่
ตัวนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ ตัวแรกนี่ ชื่อว่าจังไดครับ ชื่อเพิ่นมีชื่อบ่
ชื่อแม่ทองครับ
แม่ทองนะครับเนาะ
ครับ
เป็นควายเจ้าของบ่ครับ หรือว่าควายมาจังได
เป็นควายซื้อมานำบ้านนี่แหละครับ
ซื้อมานำบ้านเนาะ สายบ้านๆเนาะ
แม่นครับ แม่น
อ๋อ ครับ สายบ้านๆ อายุเพิ่นจักปีแล้วครับ
ประมาณ 4 ปีนะครับ 4 ปีกว่า
4 ปีเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้ว
ได้ลูกมาตัวหนึ่งเลยเด้อครับ
ได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ แต่ว่าเพิ่นก็ยืนงามอยู่เด้อเนาะ
แม่นครับ แม่น
ครับ ได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้ว ก็คือขาใหญ่แท้
ไว้พอดีอยู่เด้ครับ
แม่นพอดีอยู่นะครับเนาะ
ครับผม
อายุ 4 ปีได้ลูกตัวหนึ่ง
ครับผม
สูงอยู่เท่าไหร่บาดนี้ครับ
สูง 134 35 ครับ
134 135 เนาะ
ครับผม ประกันเลย นี่ครับ
ครับ นี่ครับ โอ้ เพิ่นลูกขา 134 135
แม่นครับ
ครับ ราคาเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ แม่ทอง
ราคาเปิดไว้ราคาเนื้อๆเลยเด้อครับ
ราคาเนื้อๆเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ 59,000 ครับ
ครับ 59,000 เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับ ราคาแม่ทองอยู่ที่ 59,000 ครับ
ครับผม 59,000 ครับ
ครับ เอาพี่น้องหาเทียพี่น้องจากเบิ่งทางก้นทางดากทางหางทางหยังนำเนาะ
ครับ เบิ่งโลดครับ ยาวครับ ควายแม่
ยาวครับ โอ้ นี่เขาบอกว่าไอ้ โตปลายังก่อนไอ
ตัวปลาคอข้อปลาเข็งครับ
โตปลาคอข้อปลาเข็งเนี่ยครับนี่ครับเง่าครับพี่น้อง
ครับผม หน้าผากกว้างพร้อมนะครับฝน
ครับหน้าผากกว้างเนาะพี่น้องเนาะ
กว้างดีปากกระไง
งามครับ
นิสัยกระเชื่อง
ปากใหญ่กินหนาดี
แม่นครับ
ครับ
หนังหนา
เอาตัวที่
ตัวนี้รับประกันให้
รับประกัน
รับประกันทุกแนว
รับประกันตำหนิทุกแนวนะครับเนาะ
แม่นรับประกันระบบสืบพันธุ์
ระบบสืบพันธุ์รับประกัน
รับประกันครับ
โอ้มีรับประกัน ราคาต่อรองได้เบิดมือ
ได้เบิดมือครับ
อ๋อ
คันดูต่อ
ครับคันดูต่อเนาะ
คันดูต่อมานั่งต่อรถ ครับ
คันดูต่อมานั่งต่อ
ครับผม
และมีส่งฟรีป่ะนี่
ส่งคันเว้าราคาถือกันส่งฟรีครับ
อ๋อครับ
แม่น
บอกราคาได้กันส่งฟรีเนาะ
คันว่าน้ำมันบ่มีทางนี้ก็สิซอยอีก
โอ้คือดีแต่บาท
ดีเบิดทุกแนวดีครับอยู่นี่
ครับ เอาตัวสองปิดเปิดตัวไหนครับ
ตัวสองแม่ลูกครับ ตัวสอง
ตัวสองแม่ลูกเนาะ
ครับผม
เอา
นี่ครับ
นี่บ่ลูกเพิ่น
นี่ครับลูกผู้ครับตัวนี้
ลูกผู้นะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ลูกพ่อไหนนี่
ลูกกันบ้านบ้านเฮานี่แหละครับ
ลูกบ้านๆเนาะสูงเท่าไหร่ครับนี่ลูก
เมตรกว่านี่แหละครับนี่
เมตรกว่าเนาะจักเดือนครับลูกเพิ่น
ลูกประมาณ4-5 เดือนนี่แหละครับ
ลูก5 เดือนเนาะ
ครับผม
ครับตัวแม่เพิ่นได้จักปี
แม่เพิ่นลูกสองไหมครับกับ4 ปีกว่านี่ครับ
ลูกสองนะครับในท้องมีลูกอีกบ่นี่สมไว้บ่
ในท้องยังท้องว่างอยู่เลยครับควายมันเป็นควายบ่มีควายพอพันธุ์ไหมครับควายช่วงนี้
อ๋อควายบ่มีพอพันธุ์เนาะ
มันขึ้นแล้ว
ครับขึ้นแล้ว
แม่น
ตาบ่ท่านได้สม
ครับผม
ครับควาย4 ปีสูงอยู่เท่าไหร่วัดเบิ่งบ่ครับตัวแม่
129 130เนี่ยครับ
ครับ129 130นะครับ
ตัวนี้มันสีหางเหียนจักหน่อยนะครับเด้อ
หางเหียนเนาะครับเนาะ
ควายขังคอกันน้ำบักจับ
อ๋อควายหางเหียนจักหน่อย
ครับผม
ปันตำติตำหนี้อย่างอื่นมีบ่
บ่มีครับรับประกันให้คือกัน
รับประกันให้คือกันเนาะครับเนาะ
ผมกินยาดีครับยังว่ายังแต่บ่มียาให้มันกินมันน้ำท่วม
ครับ
นี่ครับแขวดีพุ่นบักเง่าเลยแขว
ดีโอ้เขาเขียวงามเนาะ
แขวงามแขวเง่าดี
ครับ
ผู้ใดอยากได้มาเอารถ
ครับมาเอาเลยเนาะครับเนาะ
เปิดไว้ในราคาบ่แพงดี
แม่ลูกเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้55,000
55,000 โอ้ยราคาพอฟังพี่น้องเอ้ยราคานางต่อรองได้คือเขาเบิดมือ
แม่น ได้คือเก่า
ครับ
เว้าถือกันส่งฮอดบ้าน
เว้าถือกันส่งฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย
แม่นครับส่งได้เบิดทั่วภาคอีสาน
ครับผมนี่แหละครับมา MK Farm เบิร์นครับอยู่ที่
ฟาร์มครับ
อำเภอ
โกสุมพิสัย
นะครับเนาะ
ครับผม
ราคาเปิดไว้อีกรอบที่
55,000ครับ
55,000นะครับเบิ่งพี่น้องเพิ่งกะสิมีตำหนิกะสิมีอยู่แตะหางหน่อย
ครับ แม่นครับบ่แม่นหางขาดที่ขนหางมันหลุด
ครับหนขางหลุดหน่อยหนึงนะครับดังนั้นรับประกันเบิด
ครับผมลูกมันก็หางยาวอยู่นั่น
ครับ นี่ครับลูกเพิ่นครับ ลูกเถิก
ลูกเถิก
ครับ
นี่ครับ
รับประกันทุกอย่าง
ครับผมรับประกันสุแนว
ครับอ้าวตัวไหนบาทนี่ครับ
พูนครับยังอีก แม่แยกลูกครับตัวนี้
แม่แยกลูกลูกหายไปแล้ว
แม่น ลูกขายไปแล้ว ลูกรอ
โอ้ลูกเพิ่นรอเลยเนาะ
ลูกเพิ่นรอ
สายใดนี่แม่เพิ่นนี่
โอ้ยกับบ้านเฮานี่แหละครับ
บ้านๆนี่เนาะครับเนาะ
บ่มีสายมีเสยคือเพิ่นดอก
อ๋อควายบ้านๆเฮาตางามเลยล่ะโอ้ขาเพิ่นแม่
งามครับป้องขางามตัว
งามเสีย
ป้องเขางาม
ครับบ้งเขางามเนาะควายจักปีครับนี่
ควายที่5 ปีป่ะครับ
5 ปีได้ลูกจักตัวแล้ว
ลูกสองลูกสามสิมานี่ครับ
ลูกสองนะครับแต่ว่าทรงลูกดีบ่ทรงลูกงามบ่
โอ้ยส่งลูกดีครับ ลูกขายไปแปะ30,000หมด
ครับทรงลูกงามเนาะลูกสามนี่ท้องบ่
สี่ ลูกสามเอาไปเสื่องเอา
เอาไป
ท้องว่าง
ท้องว่างเนาะ
ตัวนี้ก็รับประกันระบบสืบพันธุ์หมดลูกร่างไข่
รับประกันเบิดเนาะ
รับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิเบิดเนาะโอ้แต่ว่าขามาขาเพิ่นนี่มันคืองามแต่
แม่นครับ ขางามดีครับผม
ครับขางามเนาะ
ส่วนสูง133
สูงอยู่ที่133นะครับเนาะ
ครับผม ราคากับบ่แพงอีก
ครับ ราคาเปิดกันไว้เท่าไหร่บอกกันไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ในราคา47,000
47,000นะครับงามๆที่พี่น้องครับเบิ่งเพิ่นยืนครับ
แม่นครับ นี่ครับ
ครับ
มันขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อย
ครับแม่
มันน้ำท่วม
น้ำท่วมเนาะ
แม่น
กล้วยช่วงนี้ก็น้ำท่วมนะครับเนาะเบิ่ง
แล้วนี่น้ำท่วมเบิด
เต็มเต็มๆเพิ่นนี่ครับ พี่น้อง เปิดราคาไปที่47เนาะ
47ครับ
ครับกล้วยลูกสองตัว
ลูกสองลูกสามสิมานี่แหละ
ลูกสามสิมาเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องครับ
นิสัยดีเชื่องเชื่อง
ครับ
เนี่ยเบิ่งทายางโหลดบ่มีขาทกขาถอนครับ
รับประกันทุกอย่าง
รับประกันคันมีตำหนิอีหยังเอามาขึ้น
คันมีตำหนิ
ซื้อไปแล้วเมื่อคืนเลยครับคันมีตำหนิ
ควายสามตัวอยู่นี่ตัวใหญ่สามตัวนี่รับประกันทุกอย่างครับ
รับประกัน
คันมีตำหนิเอามาขึ้น
แมนครับแมน
โอ้รับเพิ่นรับพี่น้องครับเพิ่นรับประกันไว้ให้เบิดนะครับเด้อ
นี่ครับ นี่ตากระเตียมนี่นี่ตากระเตียมนี่นี่
<laughs>
ตาแต้มแก้มจ้ำคนนี้นี่
ครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเนาะ
โอ้ยตลักชัดเจนถุงเท้าขาวอีก
ครับ
กำไรขากับมี
งามงามงามครับ
นี่ครับ ราคาบ้านบ้านบ้านเฮานี่ละ
ครับผม
บ่หลักแสนหลักล้านคือเพิ่นดอก
ครับผมเอาก็ให้ทั้งน้องแม็ก MK Farm
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรอีกรอบนึงนะครับ
ฝากเบอร์โทร 064 323 1619 ครับ 064 323 1619 หรือว่าอยากมาเบิ่งตัวจริง
ครับอยู่ไสครับ
อยู่บ้านหัวขวาอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ติดกับทางไงเนี่ยครับ
ติดนนทางไงเลยนะครับ
แม่นครับ อยากได้เบิ่งกับโทรมาเลยนะครับ เด้อ
ครับผม
ครับ
ครับกะขอบคุณทางน้องแม็กนะครับเนาะที่ให้ทางจ่าสายฟ้ามาถ่ายคลิปเปิดราคาหน้าฟาร์มนะครับเนาะ
ครับ ครับผมครับผม
คลิปนี่จ่าสายฟ้าอยากขอจบไว้เพียงแค่นี้สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ